สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง K Gunwee เย้ มีสาวเอฟเฟกต์ด้วย ก็นะคะนี่เป็นช่วงใหม่เป็นเขาเรียกเป็นช่วงใหม่ของเรา ก็คือช่วงเข้าครัว active อยู่คนเดียว ช่วงพาเข้าครัววันนี้นะคะ เรา ก็จะแน่นอนว่าเข้าครัวใช่ไหมคะ เราก็จะต้องทำอาหารหรือประกอบ อะไรสักอย่างประกอบอาหาร ที่จะต้องเข้าครัวนะคะแล้ววันนี้ EP ที่ 1 ของเรา EP แรกเราจะทำขนมกันค่ะทุกคน ก็คือไป ดูมา ในโพสต์ของ Facebook มันขึ้นหน้าฟีดแล้วก็ไปเจอเมนูขนมที่มันทำง่ายมากและคิดว่าบางคนอาจจะเคยทำแน่นอนว่าเห็นอยู่แล้วนี่ก็คือนมนะคะ เรา โชว์แบรนด์ไปด้วยเลยคือเขาจะจ้าง นี่คืออ๋อฝั่งนี้ฟาร์มโชคชัยนะคะ นมจืด จืดปะเนี่ยอ๋อนี่นมพองมันเนยอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกใช้นมเหมือนกัน แล้วก็นี่ค่ะครีมโอนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำเป็นเค้กครีมโอจริงๆมันต้องเป็นโอริโอนะแต่ว่าโอริโอมันแพงเกินไปสำหรับเรา เราก็ใช้เป็นครีมโอละกัน เดี๋ยวเราลองมาทำกันเลยนะคะ วิธีส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ ก็มีนี่ ครีมโอและ นมจืด จริง อ่ะ แล้วก็วิธีทำคลิปต้นฉบับคือเราไปดูมาจากคลิปหนึ่งใน YouTube เดี๋ยว คลิปลิงก์ต้นฉบับที่เราดูมาเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ เอ้ยไม่ใช่ใต้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ละกัน เราจะใส่ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มวิธีแรกเลย นั่นก็คือการแกะอันนี้ผสมกับนม ไป มันยังไม่เสร็จค่ะทุกคน <laughs> เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม อ่ะ แล้วเราก็เตรียมภาชนะมาใส่ ผสม เทลงไปเลยค่ะ มันไม่เห็นน่ะ มันไม่เห็นนะทุกคน เราไม่รู้ว่ามันจะถ้าใช้ครีมโอแทนมันจะเป็นเหมือนโอรีโอไหม อวย เสร็จแล้วเราก็มาใส่ภาชนะที่เราจะเข้าไมโครเวฟนะคะ แต่ว่ายัง เราจะต้องใส่ครีมโอที่เหลือแปะไว้บนข้างหน้า ดูดีมาก มันต้องหกนิดนึงโอเค ตั้งไว้ 45 นาที อาบุญเสร็จแล้วทุกคน แต่ว่าเหมือนตรงกลางมันยังแบบ เห็นไหม เป็นน้ำๆอยู่เลยอะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอก่อน อย่าเพิ่งพูดอะไร รอจนจะเจาะแล้วทุกคนหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหม มีความแบบเป็นเค้กๆนิดนึง
เราไม่เห็นเราต้องลงมาดู
นี่ อันนี้แอบเอาช้อนจิ้ม ดูว่ามันสุกหรือเปล่า นั่นก็เลยถึงเวลาช่วงที่เราต้องชิมกันแล้วนะคะ อยากยกให้ดูแต่ว่ามันร้อนๆ คริง น่ากินใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราขอไปหยิบอุปกรณ์แป๊บนึง ต้องใช้ อุปกรณ์ช่วย กินแล้วนะคะ เฮ้ย มันมีความเป็นเนื้อเนื้อ
ตู้นี้หน่อยเดี๋ยวมันเปลี่ยน
เฮ้ย อุ้ย หล่น ดูสิ มีความเป็นเค้กนิดนึง
ก่อปราสาททรายกับเราไหม
อ๋อ อร่อย อร่อยจริงๆ
พร้อมมาก
เฮ้ย อร่อยจริงๆนะ มันเป็นเค้กอ่ะ
ตัวสีเหรอ
ทุกคนมันเป็นเค้ก
ต้าอย่านะ
อร่อย เฮ้ยทุกคนอร่อยจริงๆ
ไม่หอม
ดูดิ
หอมไหมตัว
หอม ทุกคน มันอร่อยจริงๆนะลองชิม ร้อน
โควิดก็ได้หาย ทำไมมันถึงฟูขึ้นมา
ไม่รู้มันเป็นนมมั้ง ใช่ไหมอร่อย
ถ้ามีผงช็อกโกแลตเนาะโรยโรยโรยหน่อย
ว่านะคะภารกิจในการทำขนมของเราวันนี้ลุล่วงไปด้วยดีอร่อยด้วย ใช่ไหม นี่เราไม่ได้โม้นะทุกคน
อืม น่า กินแบบเป็ด
นะคะอร่อยจริงๆว้าว
ตัวเว็บกี่นาที
2 นาที
บอก
จริงๆอ่ะในคลิปอ่ะเขาให้อุ่น45 นาที8 วัตต์แต่เราไม่รู้ว่าไมโครเวฟเรามัน4 วัตต์แล้วก็อุ่นได้2 นาทีแล้วก็ได้เป็นอย่างนี้ตัวเอง อร่อยจริงๆนะ very good <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยว พาเข้าครัวครั้งหน้าเราจะทำเมนูอะไรจะเป็นของหวานหรือของคาวแล้วติดตามชมกันนะคะบ๊ายบาย